วันนี้ น้ำท่วมขัง นะฮะ ก็ มา อธิบายต่อแล้วกันถึงแม้จะ น้ำท่วมขัง ไปทำงานลำบาก จากยุคมืด ที่ประเทศไทยเป็นอยู่ก็ควรจะไปสู่ยุคสว่าง อีกไม่นานก็จะรุ่งเช้าแล้วนะฮะ ก็ถือโอกาสมาอธิบาย สิ่งที่ผิดของประเทศไทย ตั้งหลักกันมาผิดเข้าใจผิด แก้ไขให้ถูกมันก็จะ ถูกต้องก็จะ เจริญงอกงามสว่างขึ้น ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าเรื่องของรัฐธรรมนูญนะฮะ เราเข้าใจผิด กันเยอะ นะ ผมจะเอาที่ เขาคัดลอกกันมาตลอดเลยนะก็คือหมวดหนึ่ง มาตราหนึ่งถึงห้าเนี่ย บางมาตราก็สลับกัน สลับตัวเลขกันอะแต่ว่าก็อยู่ในหนึ่งถึงห้านี่แหละครับ เรามาดูวันแรกเลยมาตราหนึ่ง นะครับ เราก็ได้บอกไว้ว่า เราเป็นราชอาณาจักรนะ แบ่งแยกไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเราไม่รู้หลักและอันนี้ ว่าเราเป็นรัฐเดียว แล้วก็เป็นราชอาณาจักร การเขียนแบบนี้ ควรจะเขียนให้เคลียร์กว่านี้เพราะเขียนไม่เคลียร์นี่แหละครับคำว่าแบ่งแยกไม่ได้ แบ่งนี่คือแบ่งอำนาจการปกครองนะแต่ว่าไอ้ตัวแผ่นดินเนี่ย มัน คือเราอยากให้ ขวานทองก็เป็นขวานทอง จะหายไปสักนิดนึงก็ไม่ได้อันนี้เข้าใจเจตนาคนเขียนหมายถึงอย่างนี้แต่ว่าเขียนอย่างนี้มันเหมือนล็อกเอาไว้อะนะ ถ้าเกิดเรามีประเทศเราถ้าเกิดเรามีแผ่นดินแผ่นดินใหม่งอกขึ้นมาล่ะนะเกิดทะเลมัน แผ่นดินโลกมันเปลี่ยนโผล่ขึ้นมา ก็กลายเป็นว่าเอ้ยเรามีสองที่เหมือนภูเก็ตอย่างเงี้ย เนี่ย เกิดมันขึ้นมาใหม่อ่ะเพิ่มขึ้นมา อย่างนี้เรียกว่าแบ่งแยกไหมล่ะ ก็คล้ายๆทำนองนี้ แต่ถ้าเขียนอย่างนี้มันเหมือนกับว่าเอ้ย เรามีแผ่นดินใหม่หรือ เอ่ออะไรเพิ่มขึ้นมาถือว่าแบ่งแยกไหมอาจจะตีความเป็นแบ่งแยก นะแล้วก็ไอ้ที่ อันนี้อันนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่า ไอ้ที่สำคัญคือ คำว่าแบ่งแยกเนี่ยหมายถึงว่าอำนาจรัฐ แบ่งแยกก็ ผมจะชี้ให้ชัดไปเลยนะกทมอย่างเงี้ยนะกทมนี่คือแบ่งแยกนะฮะแบ่งแยกเหมือนแบ่งแยกดินแดน นะ แบ่งแยกไปแล้วกทมนี่แหละ มีเลือกตั้งไงที่ใดมีเลือกตั้งนะครับ นั่นคือ คุณ แบ่งกันไปแล้วนะฮะ แบ่งแยกโดยไม่ต้อง ดินแดนไม่ต้องหายนะฮะ แต่มันถูกแบ่งไปแล้ว นะครับ โดยโดยคนไม่รู้ไม่รู้ว่าไอ้นี่คือแบ่งแยกถ้าเผื่อว่า คนทำเป็นคนเข้าใจนะก็สามารถที่จะเฮ้ย ผมได้รับเลือกตั้งมาจากประชาชนนะ อ่าผม ปกครองตัวเองได้อิสระได้ถ้ามีคนคิดทำอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ สำหรับมาตราหนึ่ง ตัวอย่างที่เขาไม่ให้มีไม่ให้เป็นเพราะเราเป็นรัฐเดี่ยวห้ามมีการเลือกตั้ง เช่นกทมถือว่าเป็นรัฐอิสระอยู่กลางใจกทมเลย อันนี้เหมือน เหมือนแบ่งแยกนั่นแหละครับมันแบ่งแยกทางอำนาจไงแต่ว่าอยู่ที่เดิม อันนี้คนก็ไม่เข้าใจ ตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายน้ำท่วมสมัยปีนายกปูแล้วขัดแย้งกับผู้ว่ามันมีอำนาจระหว่างผู้ว่ากับรัฐบาลไม่ลงรอยกันอยู่คนละพรรคกัน ก็ขัดแย้งกัน นะ เหตุที่ขัดแย้งกันเพราะว่าประชาชนมันประชาชนเป็นผู้เลือกผู้ว่าไงอ่านายกนั้นคนทั้งประเทศเลือกเออฉัน ฉัน ขอบเขตกทมนี่ฉันประชาชนเลือกกันอันนี้แหละครับคือแบ่งแยกในความหมายของมาตราหนึ่ง แล้วผลเป็นไงเมื่อไม่ลงรอยกันผลก็ประชาชนซวยฮะก็ก็เห็นภาพเลยใช่ไหมในสมัยนายกปูกับผู้ว่า พอมาพอมาตู่ตู่เขาก็เลยรวบเลยตั้งอัศวินขึ้นมาเลยเขาถอดอะไร อะไรบวรอะไรจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เป็นเชื้อเจ้าอ่ะนะก็ถอดเลยเพราะว่าไม่ได้ไม่เชื่อไม่ได้ไม่ได้เป็นรัฐเดี่ยวคุณพยายามแบ่งแยกอันนี้แหละครับมาตราหนึ่งครับ ประเทศจะแบ่งแยกไม่ได้นั่นมันต้องรวมหมายถึง ไอ้การมีเลือกตั้งแล้วกทมเลือกแล้วประชาชนไปเลือกนี่แหละครับแล้วมันทำให้รวมไปถึงอะไรรู้ไหม ไปถึงต่างจังหวัดที่จะประชาชนในต่างจังหวัดเลือกกันเองนั่นเหมือนกันจังหวัดเลือกกันเองอันผิดนะครับ อ่าส่วนอบตอบจนั่นก็ผิดนะครับเพราะประชาชนไปเลือกไงมันทำให้อำนาจซ้อนอำนาจอยู่เนี่ย นี่คือมาตราหนึ่งมันผิดกันไปแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย เข้าใจใช่ไหมทำไมอบจ ทำไมต้องมีอบตมีมาทำไมไปถามประชาชนประชาชนอยากมีนะไอ้อบตเนี่ยประชาชน ประชาชน ผมผมเข้าใจนะประชาชนก็เข้าใจนะเข้าใจแล้วเห็นภาพไหมฮะนั่นคือมาตราหนึ่งครับที่เรางงกันอยู่ว่า เอ้ยมันผิดยังไงต้องไปแก้ไขฮะเขียนใหม่ฮะเขียนให้ชัดเจนกว่านี้ เขียนแบบนี้ ไม่ถูกฮะ แบ่งแยกไม่ได้แต่คุณเปิดให้แบ่งเลยแบ่งเอาอบตแบ่งเอาเอาเอาอำนาจไปให้อบตเออ อบจ แล้วก็มีการที่จะให้อำนาจเป็นผู้ว่าด้วยสมัย สุเทพเทือกนะเสนอใหญ่เลยแต่หารู้ไหมนั่นผิดแล้วถ้าคุณทำให้เกิดขึ้นนะพังแน่ประเทศไทยจะถูกแบ่งเป็นเสียงโอ้โห ประเทศถูกแบ่งแยกเป็นเสียงเลยโดยที่ประเทศอยู่เหมือนเดิมนะแผ่นดินอยู่เหมือนเดิมแผ่นดินไม่ได้ถูกเฉือนไปนะ แต่อำนาจรัฐรัฐเดี่ยวถูกแบ่งไปกระจายไปทุกจังหวัดหมดอิสระปกครองตนเอง เมื่อประชาชนเลือกมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพล จะได้รับเลือกทั้งนั้นเลยเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญมันเขียน ให้เป็นแบบนี้เขียนให้การเลือกตั้งคุณต้องมีเงินมาลงใครจะมีเงินชาวบ้านไม่มีมีแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพลมาเลือกในสุด ไอ้จังหวัดต่างๆก็เป็นของเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปหมดเป็นไงอันนี้แบ่งแยกกันแบบโอ้โหเป็นไงมาตราหนึ่ง นี่คือความเขียนกันไม่เป็นต้องเขียนใหม่ฮะนะอันนี้นะ ส่วนมาตราสองมาตราสองนี้นะครับ อันนี้ เขาบอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะ อันนี้ผิดทั้งสองนะคือหนึ่ง ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยผิดครับ อันที่สอง พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันนี้ผิดครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมมันผิดเช่นนี้กับคนไทยนี่งงเลยสองอันเนี้ยอันนี้คนไทย รับรองถูกต้องแน่นอนแต่มีคนมาบอกว่าผิด ท่านก็จะโอ้โหโมโหผมอย่าง มหาศาลเลย <laughs> ก็เพราะท่านไม่มีหลักวิชาที่ถูกไงท่านที่อยู่ในประเทศไทยที่ผิดอยู่เนี้ยท่านก็ไม่รู้อยู่ในประเทศไทยที่ผิดอีกต่างหากเออ แล้วมาพูดอย่างนี้โอ้โห ถ้าเป็นสมัยเก้าตุลาผมก็ถูกจับแขวนคอบนต้นมะขามมาตีตายเลยเนี่ย นี่ความเข้าใจนะฮะนี่แค่เข้าใจผิดแค่นั้นเองอ่ะ มันไปถึงขนาดนั้นเลย เอาละผมอธิบายว่าทำไมประเทศไทย ข้อสองมันจึงผิดประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันนี้ผิดผิดตรงไหนรู้ไหม ผิดตรงคุณไปพิสูจน์สิว่าคุณระบอบประชาธิปไตยตรงไหน ทั้งที่ประเทศนี้ใช้คำว่า never and ever และจะ forever ต่อไป คือไม่เคยเป็นประเทศประชาธิปไตยเลย งงไหมครับ หลักการสร้างชาติประชาธิปไตยจำเอาไว้นะทุกคนจำเอาไว้หลักการสร้างชาติประชาธิปไตยมีห้าข้อแต่ข้อที่ห้าไม่ใช่หลักแต่เป็นพิธีการที่ขาดไม่ได้และข้อที่ห้ามันคือการหาตัวแทนก็คือสสนั่นเองคือพรรคการเมืองนั่นเอง นะครับ ทีนี้อยากให้พรรคการเมืองเป็นแบบไหนอย่างไรตามหลักพรรคการเมืองมันต้องไม่มีเงินเลยแต่ประเทศไทยเขียนให้ต้องมีเงิน คุณต้องเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพลไปตั้งพรรค ชาวบ้านตั้งไม่ได้แล้ว <laughs> มันเขียนให้เป็นอย่างนี้นี่คือเขียนที่ผิด ข้อห้านี่เขียนผิด เสร็จแล้วข้อห้าเนี่ยมัน มันเป็นนิติรัฐไม่ใช่นิติธรรม มันเป็นนิติรัฐแล้วมันต้องร่างเป็นรัฐธรรมนูญลงมาเพราะนั้นก็เสร็จไอ้ผู้มีอำนาจมายึดเลยครับพอยึดได้ปุ๊บก็ไปใช้ข้อห้าเลยข้อหนึ่งเรื่องอะไรผมจะไปใช้ข้อหนึ่งสองสามสี่เพราะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามสี่ต้องใช้เวลาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบปีผมอุตส่าห์เสี่ยงตายมายึดอำนาจแล้วผมก็ต้องรีบรับปกครองนะครับดังนั้นผมก็ต้อง ทำใช้นิติรัฐเป็นเรื่องอะไรไปใช้เครื่องมือนิติธรรมมันเป็นเครื่องมือของประชาชนผมไม่ใช้หรอกผมต้องใช้เครื่องมือนิติรัฐที่ครับเพราะผมต้องรีบเขียนสั่งไว้ทุกอย่างนี้ทุกอย่างให้รัดกุมผมจะได้ปกครองประเทศได้ปกครองประชาชนได้ แล้วก็เป็นตราเป็นรัฐธรรมนูญแล้วก็หลอกให้ประชาชนรับ รับประชาประชาธรรมประชาธรรมประชาปฏิรับรัฐธรรมนูญ นะพูดลำบากเลย <laughs> นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยผิดประเทศนี้ไม่เคย ทำฝึกหัดประชาชนได้ใช้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ซึ่งมันต้องใช้เวลาสิบยี่สิบสามสิบปีไงประเทศไทยไม่ผ่านกระบวนการนี้ แต่ผมมักจะพูดเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆคือประเทศไทยไม่ได้ตั้งท้องอะนะครับไม่ได้ตั้งท้องเลยไม่ได้ปฏิสนธิแล้วก็ไม่ได้ตั้งท้องปฏิสนธิคือที่ผมพูดเนี่ยเราบอกเข้าหูท่านอ่ะนั่นคือปฏิสนธิละปฏิสนธิ แล้วท่านก็เกิดปัญญาเป็นโสดาบันใจอ่าแล้วก็เริ่มแบ่งเซลล์แล้วเจาะรังไข่ได้แล้ว อ่าแบ่งเซลล์เซลล์เริ่มแบ่งทำหน้าที่ไอ้เซลล์แบ่งหน้าที่นั่นแหละท่านเป็นกำลังไปทำมรรคที่สี่ มาสมัครเป็นสี่ภูมิพลอย่างเงี้ยนะ นั่น ก็เกิดการสร้างตัวขึ้น นะแต่ประเทศไทยไม่ได้ตั้งครรภ์ไม่ได้ผ่านกระบวนการตั้งครรภ์อยู่ๆก็ อุปโลกเด็กขึ้นมาเลยเด็กที่โอแวะแวะออกมาไปดูว่าเด็กที่ไหนมาอุปโลกขึ้นมาเลยคณะราษฎรทำเช่นนั้นอยู่ๆอุปโลกขึ้นมาเลยไม่ได้สร้าง ประชาธิปไตยก็หนึ่งก็สองสามสี่ไม่ได้ฝึกหัดประชาชนเลย อุปโลกสถาปนาแล้วก็สั่งให้ เขียนไว้แล้วก็ไปอ่านออกอากาศพออ่านออกอากาศปุ๊บเข้าหูเราเราเข้าใจว่าเป็นประชาธิปไตยเลยนั่นแหละที่ท่านเชื่อว่าเป็นประชาธิปไตยกันนั่นแหละ พอเขาอ่านออกอากาศปุ๊บท่านเชื่อเลยนั่นแหละไอการที่เชื่ออะไรก็เหมือนกับอุปโลกเด็กคนนี้ปุ๊บท่านเชื่อแล้วไอเด็กคนนี้คือลูกของคนนี้ทั้งที่ไม่ได้ตั้งท้องเลย ไอคนนี้ไม่ได้ตั้งท้องเลยเออประเทศไทยไม่ได้ตั้งท้องอ่ะ แต่ท้องมาเจ็ดเดือนแล้วคณะราษฎรก็ผ่าออกอ่าเหลืออีกสองเดือนไม่ยอมประคบประงมเราเจ็ดบอกประคบประงมทำไม่ทุกหลักมันไม่เชื่อฟังเขาเราเจ็ดก็เลยโอ้โหไม่มี นะก็เลยสารราชเลยนั่น นั่นแค่ข้อสอง อ่า part แรกที่เรียกว่าปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยซึ่งประเทศนี้ไม่ใช่ ปกครองด้วยระบอบเผด็จการเพราะคุณรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญไงรีบเขียนรัฐธรรมนูญแล้วเขามีกฎอยู่ว่าประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญหรือเอารัฐธรรมนูญมานำเป็นหลักแต่นั้นก็จะมีรัฐฐานเราอยู่หน้าแล้วเราก็มีรัฐธรรมนูญมาตั้งยี่สิบฉบับแปลว่าอะไร ฉบับที่นี้ก็ไม่รอดนะฉบับปัจจุบันก็ไม่รอดครับเพราะว่าหลักมันเป็นเช่นนั้น มันไม่รอดแน่นอนมายี่สิบเอ็ดก็ไม่รอดยี่สิบสองก็ไม่รอดเพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องเลิกใช้รัฐธรรมนูญ เข้าใจผิดรัฐธรรมนูญไม่สร้างอะไร รัฐธรรมนูญสร้างประชาธิปไตยไม่ได้ไม่มีหน้าที่สร้างประชาธิปไตยนี่ท่านก็ไม่รู้หลักนี่อีก รัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างประชาธิปไตยนะครับแต่ประชาชนทั้งประเทศคิดว่า มันต้องมีสักฉบับที่ต้องสร้างประชาธิปไตยได้รอกันอยู่นี่แหละแล้วจะต้องร่างให้ได้จะต้องเป็นให้ได้ นี่ก็เรียกโง่แล้วยังขยันที่จะสร้างรัฐธรรมนูญกันอีก เออเหนื่อยหน่ายนี่คือความจริงนะนี่คือประเทศไทยข้อสองที่ มาตราสองที่บอกว่าปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยทั้งที่ประเทศนี้ไม่ได้ผ่านกระบวนการ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีเลยไม่ได้ผ่านเลยไม่ได้ฝึกการประชาชนเลย อยู่ๆเขียนสั่งมันเลยก็ผู้ปกครองที่มันเยี่ยมอำนาจได้มันต้องรีบปกครองก็ต้องสั่งสั่งเลยเขียนสั่งการเขียนสั่งนั่นคือใช้หลักนิติรัฐ ต้องเขียนทุกอย่างไว้ในนั้น แล้วก็สั่งไว้ในนั้นในรัฐธรรมนูญแล้วเขารู้คนไทยโกกฎหมายขี้แตกแตนก็เอาเอานักกฎหมายมาเขียนซะแล้วทั้งนักกฎหมายเป็นหน้าที่สุดท้ายเลยตอนหลังกระบวนการสุดอะสุดท้าย แต่ประเทศไทยไม่เอามาเป็นกระบวนการเริ่มต้นเลยอ้าวคุณรู้กฎหมายคุณมาเขียนรัฐธรรมนูญเลยอ่า เป็นไง แล้วตอนนี้ไปถามคนเขียนรัฐธรรมนูญเลยว่าทำไมประยุทธ์อยู่แปดปีเพราะอะไรตอบไม่ได้เลยเอาไม่กึ่ง แต่ไปดูงานผมนะผมมีคลิปที่บอกตอบได้เลยแล้วประชาชนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยชำนาญเลยเพราะท่านเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนะครับท่านชี้บอกได้เลย ไม่ต้องไปถามสื่อ ท่านจะเป็นคนเช็คสื่อเลยว่าสื่อรู้เรื่องเปล่าวะเนี่ยมันไปทำข่าวไปถามใครวะเนี่ยถาม พวกนักวิชากงวิชาเกิน นะพวกนักวิชาเกินก็ตอบไม่เป็นเหมือนกันไม่รู้หลักเหมือนกัน คือในประเทศไทยเนี่ย ต่อให้อาจารย์อาจารย์หรือดรดรอะไรก็แต่เขาก็ไปเรียนหลักมาจากเมืองนอกแล้วเมืองนอกเนี่ยมันมีหลักสำเร็จรูปอยู่แล้วแล้วมักจะหยิบสำเร็จรูปเนี่ยมาเขียนกัน มาเขียนกันนะเสร็จแล้วก็มาเถียงกันในไอ้หลักที่เขียนแต่คุณไม่ไป ไม่มีใครจะไปพูดถึงไอ้ตอนที่ปฏิสนธิตอนเป็นตัวอ่อนอะไรเงี้ย แล้วก็มีของข้างนอกก็มีเหมือนกันค่อยๆก่อร่างสร้างตัวทฤษฎีนั้นทฤษฎีนี้กฎนั้นกฎนี้ แต่มันไม่ใช่ไอ้เป็นพื้นฐานที่จะมาเป็นมาตรฐานในการสร้างประชาธิปไตย นะ ตามหลักที่ผมพูดเนี่ยประเทศใด รีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญประเทศนั้นก็จะมีรัฐประหารรออยู่ มันเป็นเช่นนั้นไม่มียกเว้นแม้แต่ รัสเซีย จีน อิหร่านตุรกี พวกเนี้ยนะเจอหมด ไอ้ที่เขียนมาปุ๊บมันก็พังอีก <laughs> จะเรียกไปวิวัฒนาการ ไม่ได้ คุณไม่ต้องมารอวิวัฒนาการถ้าคุณทำถูกนะมันทีเดียวแล้วมันอยู่เลย หลักประชาธิปไตยที่แท้จริงถ้าคุณทำถูกนะเดี๋ยวคุณได้ดูในคลิปผมบอกถ้าคุณทำถูกนะคุณผ่านสิบ ยี่สิบ สามสิบปีนะแล้วคุณจะไม่มีใครมาขอแก้เลยมันจะมาตรฐานยาวนานไปตลอด นะยกตัวอย่างประเทศก็ได้ที่ทำลักษณะเหมือนเลยคล้ายอย่างนี้เลยคือประเทศอินเดีย เขาเขียนรัฐธรรมนูญมาไม่มีใครมาขอแก้ครับนะ นั่นเพราะเขาผ่านระยะเวลามานั่นเอง ต่อมาอันที่สองที่ท่านงง ทำไม ประเทศนี้ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบอบปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ถ้าท่านเขียนติดกันอย่างนี้นะ ผิดเพราะว่าพระมหากษัตริย์ เป็นประมุขของระบอบ ท่านจะต้องเขียนต่อนะ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศก็ควรอย่างนี้และจริงๆก็ไม่ต้องเขียนไม่ต้องบอกเขาหรอกไม่ต้องบอก เพราะมาตราหนึ่งคุณบอกแล้วว่าเป็นราชอาณาจักรแบ่งแยกไม่ได้ ราชอาณาจักรก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นประเทศคิงดอมมีกษัตริย์อยู่เป็นประมุขของระบอบปกครองประชาธิปไตยแล้วเขามาตราหนึ่งมันบอกอยู่แล้ว ไอ้มาตราสองมันต้องมาเขียนต่อให้มันเท่กลัวเขาไม่รู้นะทำเป็นเท่ว่าปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เขียนแบบนี้ปุ๊บประมุขแทน <laughs> ประมุขสะเทือนเลยโดยคนเขียนไม่รู้นะเขียนอย่างนี้ปุ๊บเขาก็ว่าเฮ้ยเป็นลดอำนาจของกษัตริย์ลงมาให้เป็นแค่ประมุขของระบอบอ่ะถ้าคุณไม่ใช้ระบอบนี้ล่ะประมุขก็ไม่อยู่ในประเทศนี้ก็หายไปแล้วล่ะเนี่ยเขียนแบบนี้ เป็นแบบนี้สะเทือนนะกษัตริย์สะเทือน คุณไม่ต้องเขียนหรอกแต่ถ้าคุณเขียนคุณต้องต่อท้ายด้วยว่าประมุขของประเทศถ้าไม่เขียนก็คือประมุขของระบอบเข้าใจยังนี่แหละ ต้องไปแก้ไขครับเขียนให้มันกลุ่มไปนี้ครับ เข้าใจยังเข้าใจไหมฮะ คนเขียนรัฐธรรมนูญเขียนไม่เป็น ต่อไปอันที่สามผมหมดเวลาแล้วต้องเข้างานแล้ว เดี๋ยวไปต่อคลิปอื่นนะอันที่สามนี้ ผมก็งานตอนตีห้าครึ่งต้องไปแล้วครับ ไปต่อคลิปอื่นแล้วนะโอเคตอนคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ